สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน กระผมนายสายชล รักน้ำ ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ขอนำเสนอรายการ สถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์น้ำฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย ศูนย์จุดศูนย์ มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี ยี่สิบห้า อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดยโสธร มี เก้า อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดอำนาจเจริญ มี เจ็ด อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดมุกดาหาร มี เจ็ด อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ จังหวัดนครพนม มี สิบสอง อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่ สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ประจำวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขต สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปัจจุบัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสามจุดหก มิลลิเมตร ปริมาณน้ำรวม สองพันสามร้อยเก้าสิบห้าจุดสองศูนย์ ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดหกเก้า เปอร์เซ็นต์ สามารถรับน้ำได้อีก สองร้อยสิบหกจุดเก้าแปด ล้าน ลูกบาศก์เมตร เขื่อนสิรินธร มีความจุปัจจุบัน หนึ่งพันแปดร้อยสามจุดแปดสอง ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม เปอร์เซ็นต์ อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานีวัดน้ำท่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หนึ่ง แม่น้ำโขง มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น คิดเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง สิบจุดเก้าแปด เมตร สอง แม่น้ำชี มีระดับน้ำลดลง คิดเป็น ห้าสิบเก้าจุดห้าเก้า เปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง เจ็ดจุดหกสี่ เมตร สาม แม่น้ำมูล มีระดับน้ำทรงตัว คิดเป็น หกสิบห้าจุดเจ็ดสอง เปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง สามจุดแปดหก เมตร สถานีวัดน้ำท่า เจ็ด ปัจจุบันอยู่ที่บวก หนึ่งร้อยแปดจุดหนึ่งสี่ เมตร รอทกลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดเจ็ด เมตร อัตราการไหลอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบหก ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาที ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด รายงาน